ติดตามรับชมการฝึกสอนน้องหมาชิวาว่า รีวิวสินค้าครั้งแรก My name is สตางค์ฮะ จะหาแค่ไหนไปรับชมกันเลยนะครับ
นะ ทำอะไรถ่ายแบบใช่ไหมลูก ถ่ายแบบอะไรวันนี้ฮะสตางค์ นี่สตางค์จะ ถ่ายแบบรีวิวอาหารเม็ดใช่ไหม หาว่าเหรอลูกอย่าเพิ่งง่วงสิลูก ทำงานก่อนนะใช่ป่ะครับเนอะ
ทั้งหิวแล้วก็ง่วงด้วยอะฮะหมามา
ยิ้มสิลูกยิ้มไม่ไหวเหรอหิวใช่ไหมยังไม่ได้กินใช่ไหมครับนี่อะไรไหนดูซินี่อะไร อ่ะนี่อะไรอ่ะ นี่อะไรครับ ใช่ไหมเขาบอกอะไร dog food นะครับ Smart R Small Base สำหรับสุนัขพันธุ์เล็กนะครับ เดี๋ยวสตางค์จะมาลองรีวิวนะครับว่า อร่อยขนาดไหนเห็นเขาบอกว่าเสริมสร้างความแข็งแรงและสุขภาพที่ดีสำหรับสุนัขพันธุ์เล็ก เขาบอกว่าเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันโดยรวมแล้วก็มี เสริมสร้างระบบย่อยอาหารด้วยนะครับแล้วมีอะไรนะ เสริมสร้างการทำงานของหัวใจ <laughs> เสริมสร้างกระดูกและฟันนะครับ เรามาดูกันนะนี่น้ำหนักนะคะ 1,500 กรัม เอ้าไปไหนแล้ว <laughs> แบบเราหาย <laughs> อ้าวว่าไงสตางค์นั่งลงก่อนเร็ว
เหรอ อ่า
เร็ว วันนี้สตางค์จะมารีวิวอาหารเม็ดนะครับยี่ห้อนี้สตางค์ยังไม่เคยลองเลยนะครับ
นี่ ครับผม
ไหนสตางค์ยี่ห้ออะไร Smart R นะครับ Dog Food Plus ครับ เขาบอกว่าเป็นอาหารสำหรับสุนัขพันธุ์เล็กใช่ไหมคะหนูพันธุ์เล็กใช่ไหมอาครับโอ้โหหล่อเนอะ
อื นั่งรอน่ารักจัง
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเขาบอกเสริมสร้างความแข็งแรงและสุขภาพที่ดีนะครับสำหรับสุนัขพันธุ์เล็กใช่ไหม ฟังแล้วจะหลับอ่ะลูก <laughs> ทำงานก่อนลูก
นี่เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันโดยรวม
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวหน้าตา
ก็เสริมสร้างระบบย่อยอาหารด้วย
<laughs> นะเดี๋ยวเราจะได้
เสริมสร้างการทำงานของหัวใจแล้วก็เสริมสร้างกระดูกและฟันไหนขอดูฟันหน่อยนะครับลูกนะ
โอ้โห ฮะ ดูฟันหน่อยนี่
นี่หนูไม่มีฟันเหมือนกันเลยเนี่ยขอดูฟันหน่อย
แม่ดูฟันหน่อยครับ
อ้าปากอ้าปากหน่อยครับอ้าปากขอดูฟันหน่อย
ไหนอุ้ยลืมใส่หมวกนะเดี๋ยวฟันโชว์หน่อยทุกคน
มีฟันไหมครับ ฟันหน่อยนึง เราต้องแต่งตัวก่อนนะครับ
นี่นะครับเดี๋ยวเราต้องแต่งตัวก่อนนะครับ
ครับผม
วันนี้สตางค์จะต้องรีวิวนะครับ รีวิวอาหารเม็ดนะครับนี่เป็นเบื้องหลังนะครับ เตรียมความพร้อม สตางค์เองฮะชิวาว่าอายุ7 ขวบครับ เดี๋ยวเตรียมทำงานก่อนนะครับ <laughs> ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ให้สตางค์ด้วยนะครับ
ดูจางไม่สะบัด เท่อะ
<laughs> แหม ใส่ชุดอะไรคะเนี่ยโอ้โห มีพัดลมส่วนตัวด้วยเหรอ
นี่ชื่อสตางค์นะใส่แว่นไหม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 ใส่แว่นนี่ใส่แว่น
ใส่แว่นหน่อยใส่แว่นโชว์หน่อยนี่เขามีแว่นของเขานะ นี่ไหนขอดู สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องนะคะ Journey by PopNan นะคะ วันนี้เรามีนะครับสตางค์ด้วยนะคะ วันนี้สตางค์มาทำอะไรครับ
รีวิวอาหารเม็ดคร
ครับเดี๋ยวเราลองไปดูใกล้ๆกันนะครับสตางค์
ับ
นี่สตางค์เองค่ะชิวาว่าอายุ7ขวบครับ
สวัสดีฮะทุกคน
วันนี้จะมารีวิวนะครับอาหารเม็ดนะครับ
นั่งลงก่อนลูกนั่งลงก่อนครับ
ยี่ห้อ Smart R ครับ
น่าจะอร่อยนะครับทุกคน เดี๋ยวสตางค์จะลองรีวิวให้ดูนะครับ เห็นเขาบอกว่าเป็นอาหารสำหรับสุนัขพันธุ์เล็กนะครับ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ โดยรวมแล้วก็เสริมสร้างระบบย่อยอาหารนะครับ
แล้วก็เพื่อเสริมสร้างกระดูกและฟันด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มันมีหลายอย่าง
นี่
เป็นรสอะไรนะครับเนี่ย ไหนดูซิ
รสเนื้อ และแกะครับ
ไหนขอดูมือดูที่เขียนหน่อยครับมือบังอ๋อ
นี่ครับเนื้อและแกะครับผม
เนื้อและแกะ เดี๋ยวเราขอดูชุดของคุณสตางค์หน่อย <laughs> โอ้โห
นั่งลงก่อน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 ครับโอ่
นี นั่งรอ้นะร้อนไหมลูกเปิดพัดลมมะ
เด็กดีนะ เปิดพัดลมเดี๋ยวป๊าเปิดพัดลมให้ป๊าเปิดพัดลมให้
เปิดพัดลมนะร้อนนะ
นี่ป๊าเปิดพัดลมให้
คุณชายสตางค์ร้อนครับโอ้โห
นี่ป๊าเปิดพัดลมให้นะ
เปิดพัดลมละ
นั่งลงก่อนแป๊บนึงนั่งก่อนนั่งก่อนแป๊บนึงโอ้เก่ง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 ครับโอ้เก่งเก่งเก่ง
นั่งก่อนนั่งลงแป๊บนึงนะโอ้เก่งลูกฟังรู้เรื่องนะ ทำงานแป๊บนึงนะลูกนะ <laughs> เห็นนะ
นะ โอ
โอ้ย้เก่งนะหล่อด้วยนะ
เก่งอ่ะ
หล่อไหมคะเพื่อนๆ
เก่งอ่ะ
เท่เลยนะเดี๋ยวจะมาลองชิมอาหารกันนะครับทุกคน
เนาะ เนาะชิมอาหารกันเนาะนะนะ
มาดูข้างในกันเป็นไงครั้งแรกนะ
นี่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  นี่
ยังไม่เคยลองเลยนะคะมาดูแล้วนะครับ
ลอง นะ
จะลองแกะแล้วนะคะ
อาจจะแกะแล้วนะ
เฮ้ยรอลุ้น
เอาแกะแล้วนะ
ว่าจะอร่อยขนาดไหน
โอ้โห
เฮ้ยดูดิ
ดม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 
อุ้ยกลิ่นมันยั่วยวนมากเลย อยากฟังยั่วยวนมากเลย ขอดมหน่อย อุ้ย อุ้ยขอดูสิ
มองไหม
ขอด
นั่งลงก่อนูนั่งลงก่อน
ไอ้
นั่งทำไงทำไง
นั่งนะ เอ้ย สวัสดีกัน สวัสดีนั่งก่อน
สวัสดีค่ะอ๋อสวัสดีสวัสดีนั่งลงนั่งลงนั่งอ๋อนั่งแล้วสวัสดีไม่ได้โอ้ยมาม่าไปเอาถ้วยมา
สวัสดีไหนไหนนะนั่งก่อนนั่งก่อน อ๋อเหรอทำไมโอ้ยเดี๋ยวมาสวัสดี โอ้
มาม่าไปเอา
ยเดี๋ยวต้องไปกินแล้ว โอ้ย อยากกินแล้วครับเฮ้ย
ตางอยากกินแล้วฮะ
นั่งลงครับนั่ง
หิวมาก
มันหอมมาก
ลงนั่งลงนั่งนั่งลงก่อน
เลย
เลยอุ้ยขอดูหน่อยครับโอ้ยมันน่ากิน
นั่งลงก่อนโอ้เก่ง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 
เดี๋ยวขอดูใกล้ๆเดี๋ยวไปเอาอุ้ยน่ากิน
จริ งๆหอมมาก
ลองไหมลองไหม
จัง
เลย
นะนะนะนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนเก่งครับขอมือขอมือ
อยากกินใช่ไหมอยากกินไหมถามก่อนอยากกิน อยากกินใช่ไหมโอ
โอ้อยากกินโอ้อยากกิน
้อยากกินโอ้ยอยากกิน เดี๋ยวมาม่าเอาถ้วยให้นะ
กินเถอะ
ได้เวลากินแล้วนะครับ
ครับผมแต่ว่าเดี๋ยว
โอ้ยมันหอมมากเลยครับ สตางค์อยากกินแล้วนั่งรอแป๊บนึงนะ
แป๊บนึงแป๊บนึง นั่งรอก่อนนั่งรอก่อนแป๊บนึง
สตางค์ยังไม่เคยกินรสนี้เลยนะครับโอ้ยมันยั่วยวนอ้าวเดี๋ยวไปได้สวัสดีเป็นไงมั่ง
นั่งรอแป๊บนึงแป๊บนึงนั่งรอโอ้โห
โอ้โหครั้งแรกนะ
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนพี่ตางสวัสดีครับ
โอ้ยไม่ได้แล้ว
สวัสดีก่อนไม่หวัดดีแล้วอ่ะโอ้โห
มันอร่อยจนไม่ไหวแล้วครับ
อร่อยเนาะ เนาะเนาะโอ้โหอร่อยนะ
โอ้โห อร่อยมากเลย
โอ้ โห
โอ้โหครั้งแรกเลยนะครับ อ้าว โอ้โห
อะไรเนี่ย
อันนี้สมาร์ทไหนดูสิ
สมาร์ทอาเหรอ
สมาร์ทไหน
ไหนนี่นี่นี่
สมาร์ทอาด็อก
นี่
นี่ โอ้โห กินง่ายเลยนะครับปกติกินยากนะ
ไม่ พูดพร่ำทำเพลง
แต่ยี่ห้อนี้
โอ้โหปกตินี่ต้องแบบตบมือกันรอบบ้านเลยนะครับ
ต้องเชียร์นะครับ กินกรุบกรับกรุบกรับครับ
ตบมือกันแบบ
นี่ไหนดูสีหน้าค่ะ โอ้โห
โอ้โห เก่ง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 ลูกเก่งเก่ง
เก่งเก่งนะโอ้โห นี่กินข้าวนอกบ้านเหรอเนี่ย
ใช่กินข้าวนอกบ้าน
โห สตางค์รีวิวอาหารเม็ดนะครับ ยี่ห้อ Smart R นะคะ Dog Food เป็นยี่ห้อสำหรับสุนัขพันธุ์เล็กครับ ดูดิกลิ่นจะหมดแล้วนะครับ รสเนื้อและรสแกะ นี่กินข้าวอยู่นอกบ้าน <laughs> กินข้างบ้านครับ โอ้โห กินแบบไม่สนใจใครเลย โอ้โหเอาหมดครับ
ต้องเติมหมดแล้วเหรอ
ต้องเติมครับมีเติม
อ้าวหมด
เติมให้หน่อยครับ เอาอีกป้า ถามมาดิ เอาอีกป้า
อีกไหม
รอบสองนะครับ นั่งรอ นี่
ไหวเหรอลูก
โอ้โห เยอะไปไหม
นะ
ไหวเหรอพอละมั้งเดี๋ยวอ้วนไปเนาะ
นะ ออกหน่อยเนาะ
อ้าว ทำไมเอาออกล่ะครับ อยากกินอีกเอาป้าออกทำไม
ก็ปกติตังก็กินน้อยกว่านี้อีกนะ
ฮะ เอ้ยอยากกินอีก มันอร่อย อร่อยจนหยุดไม่ได้ ใช่ไหม โอ้โห ไม่เคยเห็นลูกกินอร่อยแบบนี้เลยอ่ะ <laughs> โอ้โห
อืม
แล้วคืนนี้จะนอนหลับไหมเนี่ยลูก
ใช่
โอ้โห
ไม่ใช่มีพลังงาน
ตอนนี้ก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สตางค์บอกอร่อยมากค่ะ กินเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หมดเบิ้ลด้วยนะคะ
อืม
ขอบคุณนะคะ ทุกคนสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ช่องของเรานะคะ วันนี้สตางค์รีวิวนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ
น่ารักมากเลย นะ
ค่ะ ยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สตางค์บ๊ายบายก่อนลูก
สตางค์บ๊ายบายก่อนไม่ไหวแล้ว บ๊ายบายค่ะ ลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมช่องของเราค่ะ Journey by PopNan ค่ะ บ๊ายบายค่ะ